สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ชายและพี่เฮนรี่นะครับ กลับมาเจอกับคุณผู้ชมทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แห่งนี้นั่นเองนะครับ เช่นเคยเลยครับ ถ้าอยากพูดคุยกับเรา
ใช่ครับ
สอง คนอัปเดตข่าวสารต่างๆ รวมไปถึงร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการเรานะครับ เข้ามาได้เลยที่ Movie Guru ที วี Show ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราครับ
มาเริ่มต้นด้วยช่วง เอส เอฟ News กันดีกว่าครับ ชายจำได้ไหมครับว่ามีแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ที่แปลงร่างได้
นะ
อ่า Transformers
อ่าแน่นอน
ปีนี้กลับมาแล้วครับ ภายใต้ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า Transformers Rise of the Beast แต่คราวนี้ทุกคนจะว้าวมาก เพราะว่าการเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยให้กลายเป็นนู่นกลายเป็นนี่จะดูอัศจรรย์มาก ดังนั้นแฟนๆ Transformer นั้นคนไหนที่อยากจะเลือกที่นั่งดีๆนะครับในการชมภาพยนตร์เรื่องนี้ให้สุดๆไปเลยนะครับ ทางเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นั้นเปิดให้จองที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวชายนั้นจะมาบอกเรื่องราวของโปรโมชั่นอันนี้
ใช่ครับ ส่วนแฟนๆ ของ The Little Mermaid นะครับ สายสะสมเนี่ยต้องไม่พลาดเลยกับการสะสม
ครับ
combo set นะครับลาย
โอ้
The Little Mermaid นะครับ จะเป็นเจ้าของกันได้ยังไงนั้น ใช่จะมาบอกกันในช่วง เอส เอฟ News นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ เรามีรายละเอียดโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วในช่วง เอส เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News
You've never faced anything like this.
การกลับมาของภาพยนตร์แอคชั่นและปรากฏการณ์ที่ครองใจผู้ชมภาพยนตร์ทั่วโลกใน Transformers Rise of the Beast ที่จะพาคุณผู้ชมกลับไปในการผจญภัยรอบโลกในยุคทศวรรษ เก้าสิบ กับเหล่า Autobots และสายเลือดใหม่ของ Transformers Maximals ในการต่อสู้บนโลกระหว่าง Autobots และ Decepticon กลับมาคราวนี้นะครับ ฉากแอคชั่นจะมันกันขนาดไหน ชมพร้อมกันได้นะครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ และแฟนๆ Transformers คนไหนนะครับที่อยากจะเลือกที่นั่งที่ดีที่สุดในการชมภาพยนตร์ได้อย่างเต็มอรรถรส เอส เอฟ เปิดให้จองที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใคร ผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้ คอหนังตัวจริงต้องไม่พลาด นอกจากนี้ครับ แฟนๆ The Little Mermaid นะครับ สายสะสมต้องไม่พลาดเลยครับ กับ The Little Mermaid Combo Set ภายในเซตประกอบไปด้วย ป๊อปคอร์น bucket ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ออนซ์จำนวน หนึ่ง ถัง และเครื่องดื่มขนาด สามสิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง แก้ว ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา น่าสะสมขนาดนี้แฟนๆ ต้องมีแล้วล่ะครับเช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆ ที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ แน่นอนครับ เข้มข้นไปด้วยการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์ครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงคลิปและเบื้องหลังเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในปีนี้ ซึ่งภาพยนตร์จากประเทศเกาหลีใต้ครับก็สร้างกระแสความฮือฮาอีกครั้งด้วยโปรเจกต์ Silence ภาพยนตร์แอคชั่นภัยพิบัติโปรเจกต์ยักษ์ผลงานการกำกับของคิมแทกอนครับ ผู้กำกับมากฝีมือนะครับที่เคยฝากผลงานเอาไว้ใน Sunshine Boys และ Family Hood ร่วมด้วยนักแสดงมากความสามารถนะครับอย่างอีซอนคินจาก Parasite และจูจีฮุนจาก Along with the Gods หนึ่ง และ สอง นะครับที่จะมาแท็กทีมหนีตายจากภัยคุกคามที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกเลือกฉายในโปรแกรม Midnight Screening นอกสายประกวดของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่จัดขึ้นเพื่อภาพยนตร์ที่มีศักยภาพพร้อมทำเงิน และยังคงคุณค่าของศิลปะภาพยนตร์เอาไว้อย่างครบถ้วนด้วยนะครับ เช่นเดียวกับภาพยนตร์ซอมบี้เกาหลีชื่อดังนะครับอย่าง Train to Busan และ Hunt พร้อมกับได้รับกระแสการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยครับ ผู้ชมที่แห่จองตั๋วกันอย่างมากมายนะครับในรอบฉายที่จัดขึ้นณโรงภาพยนตร์ลูเมียร์แกรนด์เธียเตอร์นะครับทั้งยังได้รับความสนใจจนถูกซื้อไปฉายใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อเมริกา เยอรมนี สเปน อิตาลี ฮ่องกง และญี่ปุ่นนะครับซึ่งน่าจะมากกว่านั้นในอนาคตด้วยสำหรับบ้านเรานะครับเตรียมนับถอยหลังสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์โปรเจกต์ใหญ่แห่งปีจากเกาหลีใต้ที่จะเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้กันนะครับ
อยู่กินกันมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าครับ
ก็นาน
ลูกอายุสิบสองมันจะไปสิบห้าได้ยังไง
มาต่อกันกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ไทยนะครับ เรื่อง Long Live Love ภาพยนตร์รักรสชาติใหม่แนวฮามาเมื่อความรักที่กระท่อนกระแท่นนะครับใกล้จะถึงจุดจบ แต่ดันมีเหตุที่เขาและเธออาจจะกลับมารักหรือเกลียดกันอีกครั้ง พร้อมไปหัวเราะและร้องไห้กันในโรงภาพยนตร์เรื่องนี้กันหรือยังครับ รอชมกันได้ปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ทุกคนครับ ชูแก้วครับ Long live love, make some noise.
The world is changing. Truth is vanishing.
ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ฉายในปีนี้แน่นอนแล้วนะครับ ไปติดตามภารกิจเสี่ยงตายที่จะทำให้อีธานฮันต์หนักใจมากที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งเขานะครับจะสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่านั้นไปลุ้นกันได้นะครับ สุดตัวเลย พร้อมกับทอมครูซที่ทุ่มเทกับคิวบูแบบสุดตัวเช่นกัน เจอกันในโรงภาพยนตร์กลางเดือนกรกฎาคมนี้ครับ มันส์กันต่อนะครับด้วยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์จากเกาหลีใต้เรื่อง The Child ที่จะมาเอาใจแฟนคลับของหนุ่มคิมซอนโฮนะครับที่ขอพลิกบทบาทจากหนุ่มอบอุ่นมาเป็นหนุ่มสาย dark จนใครๆเนี่ยนะครับคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว แถมการันตีด้วยผลงานการกำกับการแสดงของพักฮุนจองนะครับผู้กำกับจากเรื่อง The Witch Part วัน และ The Witch Part ทู ไปมันส์กันแบบ non-stop ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
Ten years ago today, the artificial intelligence created to protect us.
ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง The Creator ครับ ภาพยนตร์ไซไฟแอคชั่นที่เล่าเรื่องราวของโลกในอนาคต ที่มนุษย์ทำสงครามสู้กับ เอ ไอ ที่กำลังจะส่งระเบิดนิวเคลียร์ถล่มลอสแอนเจลิส ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานการกำกับการแสดงและร่วมเขียนบทภาพยนตร์ของ Gareth Edwards ผู้กำกับจาก Godzilla และ Rogue One: A Star Wars Story นำแสดงโดย John David Washington เจมมาชาน และเคนวัตานาเบะครับ ทั้งยังมาถ่ายทำกันที่ตำบลบ้านมุง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และสามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และก็มีกำหนดฉายปลายกันยายนปีนี้ละครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
I went back in time to save my mom. Hi, Mom.
สิบห้า มิถุนายน
And I completely broke the universe. Want some help?
The Flash สิบห้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น